สวัสดีครับก็มาพบกับอาร์มีคลิปหนึ่งแล้วนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมานะฮะเพื่อเป็นการเรียกว่าตอบสนองน้องๆหลายๆคนนะฮะที่ถามเข้ามาเห็นหลายๆคนถามนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก beauty blogger นะฮะ beauty blogger นะฮะของเมืองนอกหรือว่าของเมืองไทยเองก็ตามนะฮะที่เขาจะต้องทำตัวนี้ขึ้นมาก็คือ my favorite item นะฮะของปีที่ผ่านมาซึ่งอาร์มก็จะมาพูดถึงปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะคือ 2014 ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แต่ว่าอาจจะแยกเป็น 2 อย่างนะก็คือ my favorite makeup กับ my favorite ตัวของ สกินแคร์นะฮะคลิปนี้จะทำเป็น 5 สิ่ง 5 อย่างนะฮะยกมา 5 อย่างเพราะว่าจริงๆมันมีเยอะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะทำแยกเป็นประเภทให้นะฮะทีนี้มาเรื่องของคลิปนี้ก็จะเป็น my favorite makeup นะฮะให้พี่แบบมายกดูว่าในปี 2004 2014 ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่พี่แบบว่าใช้แล้วปลื้มใช้แล้วประทับใจบ้างอันนี้ฮะเกี่ยวกับเรื่องของ makeup อันนี้พี่ก็คัดเลือกมาแล้วในกระเป๋าพี่นะฮะอย่างแรกเลย item แรกที่พี่ชอบมากที่สุดนะฮะถ้าเกิดให้เลือกมา 5 ตัวที่จะพูดถึงพี่ก็อย่างแรก primer ตัวนี้เนี่ยจริงๆเราใช้มาตั้งแต่ก่อนหน้าแรกๆเราก็คือตัว Smashbox นะฮะ Photo Finish Foundation Primer ตัวนี้นั่นเองนะฮะทำไมถึงชอบทำให้แต่งหน้าอยู่ทนอยู่นานเครื่องสำอางอยู่ทนดีอะไรอย่างนี้ดีนะฮะแล้วก็เคยไปใช้หลายอย่างนะใช้ The Balm ใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ยังชอบนะคิดว่ายังยกให้ตัวนี้อยู่นะฮะกับ Smashbox นะฮะ ต่อมา The Best ของพี่อีก Makeup อีกตัวหนึ่งก็ยังเป็นตัวที่ใช้แล้วก็เป็น The Best Makeup 2013 ด้วยก็คือเป็นตัวมัสคาร่าของ Maybelline รุ่นนี้ที่ชอบรุ่นเดียวนะฮะคือรุ่น The Hyper Curve Volume Express Waterproof ตัวนี้ ไม่แพงอ่ะ100กว่าบาทเองอ่ะแล้วมันใช้แล้วดีเด้งทนแน่นตึ๊บนะฮะต่อมา The Best of Concealer แล้วก็เป็นตัว Foundation ที่สามารถปกปิดได้เทพมากก็คือของ Giffarine อาจจะดูเน่าหน่อยนะแต่มันเทพจริงเว้ยไปหาลองซื้อมาใช้นะฮะของ Giffarine นะตัวนี้เนี่ยใครที่แบบว่าเป็นทรงเป็นสิวเนี่ยโอ้โหปกปิดแบบว่ามิดอยู่ทนอยู่นานราคาไม่แพงใช้แล้วดีและเลิศมากแนะนำนะฮะกับตัวนี้นะฮะก็คือเป็น Giffarine Foundation Stick ตัวนี้ มันจะมีตามแผงลอยทั่วไปก็มีนะฮะแล้วก็ที่ศูนย์ของ Giffarine เขาก็มีนะฮะแต่นี้พี่ซื้อที่ห้วยขวางนะ ใช้ดีมากใครเป็นสิวหน้าเหือหน้าแหกหน้าหวกหน้าแบบมวกพวกรอยทรงรอยสักปิดได้ เลิศโอ้ย <laughs> ต่อมานะฮะก็คือเป็นตัวลิปสติกนะฮะจริงๆลิปสติกที่ใช้หลายอย่างนะถ้าชอบก็มีลำพงลำคามอย่างเงี้ยก็ชอบแต่ตัวที่ชอบมากที่สุดตอนนี้เราใช้รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีทาปากเจ้าทรงเจ้าสาวได้กลมมีกบทนกลบแน่นะฮะก็คือตัวอีลามัสกาตัวนี้ อันนี้ซื้อได้มาจากเว็บBeauty Girl Club นะฮะไม่แน่ใจว่าที่ช็อปประเทศไทยจะมีหรือยังแต่คิดว่าน่าจะมีนะตัวนี้ดีมากสีสวยติดทนติดนานนะฮะทาไปแบบสีติดปากไปเลยอะเลิศ มัน feel มันเป็นเหมือน stay lipstick อะคือทาไปปุ๊บพอมันแห้งมันก็เป็นเนื้อ matte นะพอสักพักมันแห้งปุ๊บมันติดแบบ ติดเช้าเย็นๆนะฮะแล้วน้องต้องใช้อะไรในการล้างออกนะฮะ แล้วสุดยอดต่อมาคือ item อีก item หนึ่งที่พี่จะยกขึ้นมาสำหรับให้มันไปอยู่ในห้างนี้ก็คือกาวแต่งขนตาเว้ยแต่ก่อนหน้านี้เคยใช้กาวหลายยี่ห้อแล้วนะฮะแต่รู้สึกว่ามาชอบตัวนี้ตอนแรกใช้ MTI DSC อะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่ามันเฉยๆละก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ตัวนี้ได้มาจากตอนที่ไปลาวนะฮะก็คือทางบอกต่อเนี่ยเขาเอาไปให้แบบ คนที่มาเรียนแต่งหน้าใช่ไหมเราเอาพอจิกกลับมาหลอดนึงใช้ดีดีเฮ้ยชอบเลยจ้าเอามาให้อยู่ใน favorite เลยนะฮะกาวยี่ห้อ Eyelash Adhesive Waterproof นะฮะ รู้สึกว่าตัวนี้ไม่แพงนะรู้สึกว่าขวด copy อะไร copy Duo แต่ว่าไม่อันตรายลองแล้วนะฮะไม่อันตรายติดเหนียวแน่นหนึบลองไปหาซื้อดูอะให้ดูใกล้ๆและสุดท้ายก็เลยแบบว่า ตัวนี้มันเป็นทั้งแบบ favorite ทั้ง makeup แล้วก็เป็น favorite ทั้ง cleansing ก็ได้เนาะเฮ้ยไม่ใช่ cleansing favorite ทั้งตัวแบบบำรุงผิวด้วยก็คือตัวโอโกมาก็ยังใช้อยู่นะฮะไม่ต้องงงนะมันมีหลายสูตรมันมีทั้งสูตรแบบ2เท่า3เท่าอะไรอย่างเงี้ยปกติเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะฮะตัวนี้ดีอยู่ทนอยู่นานสำหรับคุณไปดูคลิปตาอันนี้ก็เลยเป็น my favorite makeup นะฮะที่ทำเป็นสั้นๆ5นาทีนี้เนาะก็หวังที่จะถูกใจแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้ได้กระแสตอบรับดีนะฮะ 1,000 ไลค์ขึ้นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะมาทำ my favorite of skin care นะฮะว่าสกินแคร์ที่พี่ใช้เนี่ยมีตัวไหนบ้างที่พี่ชอบมากที่สุดในปี 2014 นะจ๊ะอยากดูใช่ไหมอยากดูกดไลค์กดแชร์กดเมนต์เยอะๆนะ บ๊ายบาย